สวัสดีครับ วันนี้ Ppong คนบ้านเฮาสิพาไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ สิพาไปเอาดอกก่ามครับ ปีที่แล้วก็ไปเอามาแล้วครับ ปีนี้ก็สิไปเอาอีก แม่บอกว่า มันเกิดแล้วพะนะ มันกำลังพอดีพะนะ ปีนี้ก็ลองมาแซ่อีกครับ ปีนี้ครับ ฤดูกาลปีละเทื่อครับ อาหารบ้านเฮา ไปครับ เอาไปเบิ่งบัดนี้ ปีเอามาได้หลายปานใด ไปครับผม เดี๋ยวพ้อกันนะครับเนาะ ทางโบราณครับ ยังอนุรักษ์ไว้ครับนี่ มันหายากครับ ของเก่าของแก่ ทุกมื้อนี้เป็นหิน เป็นลาดยางมาแล้ว ครับผม นี่ลงไปนาครับนี่ ลงไปนา เขาเจ้ามารถ 10 รถหกล้อมาแก่ดิน โอ้ ทางหมุนหมดแล้วครับ ต้องลัดไปเอา นี่ปลูกไผ่ด้วยครับนี่ ปลูกไผ่ ไผ่ยังจำชื่อบ่ได้ ว่ากันไปกินในยามหน้าฝนเหรอครับ โอ้ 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 เรียบร้อยครับ เดี๋ยว นี่ครับ ต้นนี้ที่เขามาเอาปีที่แล้วครับนี่ ปีนี้ยังมาเป็น แล้วก็ต้นพุ้นที่ไปเอาปีที่แล้ว อันนี้แม่ว่าต้นนี้พะนะ นี่แม่ว่ามาเอาต้นนี้พะนะ โอ้ย มันยังมาเป็นดอกคักตัวนี่ ที่แม่นเพิ่นย่านนั่น เพิ่นมาเอาก่อน ย่านบ่ได้กิน เลยบอกมาแต่เว็นปีนี้ โอ้ย มันสิได้เพราะ นี่บ่อยู่บ่ เอาครับ มาฮอดแล้วก็ต้องเอาครับ ไป มดแดงบ่มีดอก ครับผม ครับ ดอกที่มันแก่เต็มที่แล้วครับนี่ อันนี้มันออกมาก่อนครับ ออกมาจากต้นนั่นล่ะ อันนี้เดี๋ยวหามาดู แต่อันนี้มันสิอ่อนก่อน อันนี้อยู่ ผักก่ามนี่ ภาคกลางเขาอาจจะเอิ้นว่าผักกุม ผักกุมผักก่ามไหมครับ นี่ บ้านเฮานี่เอาไปแช่น้ำให้มันจืด แล้วผู้ใดอยากดองก็ให้มันจืดแล้วก็เอามาเฮ็ดส้มผัก เฮ็ดให้มันส้มอีก ก็ต้องดองก่อนให้มันจืดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะเอามาคั้นคือส้มผักอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเฮานี่ดองพอมันจืด บ่ขมก็กินได้ประมาณ 3-4 มื้อแหละแม่ว่า ถึงอาทิตย์หนึ่งไปนะ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาไปเอาตื่มกัน มีดอยู่ใส่ตรงนั้น มีดไหม เขาจะไปตัดออกเอา อันนี้ก่อนมูนี่ถ่าย จงไว้ถ่ายให้มัน ยังมาแก่ครับ เอาไปยักหน่อย โอ้ยกันหัก ตัดมองของเหยียบซะ เข้าไป ยังบ่ ครับ หาลงมาแล้วก็ได้สมีแหละครับมันยังบ่แก้บันได เล็มเอาเท่าที่เล็มได้ถามมาเอาอีกทีหนึ่ง โอ้เนี่ยที่กันตัวนี้ แม่ว่าพ่อเอาพอดีดีดีพะนะ วันอยู่ดีจัก มันเสาร์ อาทิตย์นี่สิพอดี ถ้ามาแล้วก็ต้องเอา ปีกายนี่แก่ปวดปีนี้อ่อนปวด แต่อยู่โดนคนก็มาเอาก่อน <laughs> คนมาเอาก่อนกัน มาทัน แบ่งปันแบ่งปัน แบ่งปัน แบ่งปันอาชีพ แบ่งปันอาชีพ นี่ซ้ำต้นนี้นี่พอดีนี่ ทำงานนี่พอดีนี่ ตาดีคือกันกินได้เลยบ่ต้อง แช่เลยบ่ต้องเด็ดเอาอีก กินได้เลย แล้วก็ล้างน้ำแช่ไปเลย บ่ต้องว่าแก่ ปีละเทื่อ โอ้ได้หน่อยๆตัวนี้ไหม ห้างไหล ห้างเมื่อยสิ ได้แล้วครับ ไม่ได้หลายบันไดปีนี้ ไปเมียเฮียนเฮาบ่นี่ ไปแซ่ ครับผมไป ได้แล้วเนี่ย อ่อน อ่อนเนี่ย
มันปวดท้องก็เว้าอย่างน้องห้องก่อน
เอา
อันนี้บอกหางมันแย่
ครับผม อันนี้เขากะ ได้หลายอยู่ครับไว้ไม่ได้หลาย ได้หลายอยู่ก็เลือกออกแล้วเดี๋ยว เสียเลยครับบัดนี้ เสียมันอ่อนอยู่ภายในเดี๋ยวเสีย จะได้ถังนี่แหละครับ ทำความสะอาดแล้ว เลือดเกล็ดที่ยังออกแล้วเขาก็ แช่น้ำ แช่ที่แหละครับไม่ได้มีอย่างไร แช่ธรรมดาเลยครับแช่น้ำเปล่าธรรมดา เยี่ยมไหมแม่ ใช่ไรไม่ได้หรอ
มันยังแข็งมันยังวับเลย
ใช้เกลือครับซ้ำนี่แหละครับแมวให้ จำกับเปื่อยขนาดไหนมา
บ่แช่เกลือ
แช่ไป
เอาไว้ห่มแล้วไว้เอาตั้งไว้ห่ม
เอาไว้ในห่ม อุณหภูมิปกติ
เปื่อยอยู่ดิ
ประมาณจะมือแม่เก็บมือบ่ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บไว้
เอาไว้ห่มมันบ่เปื่อย
ประมาณ
ไอ้หยังปกไว้
เจ็ดมือบ่
โอ้ยที่หามือก็จืด
หนูต้องเข้ามอ
กินได้
4-5 มือ
ตอนนี้
ครับ
หนูจะต้องไปมอตอนนี้
โอเคครับผม เขามาถามเบิ้งมานี่ว่ามันจะเป็นไงเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ